ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อุ๊งอิ๊งค์ไม่ไหวดันอนุทินคนละครึ่งก็ต้องบอกว่าการที่นะครับเนวินนะครับไปพบทักษิณเนี่ยก็มีหลายๆคนออกมาบอกว่าเอ๊ะนะครับมันเป็นเรื่องของการที่วันนี้จะเป็นเรื่องของนายกคนละครึ่งหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ออกมานะครับ จากข่าวไร้สาระตามที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เคยกล่าวในเชิงปฏิเสธรายงานข่าวที่ว่าเขาและนายเนวินชิดชอบแกนนำคนสำคัญของพรรคภูมิใจไทยได้เข้าพบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่บ้านพักจันทร์ส่องหล้าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ล่าสุดนายอนุทินก็ได้ยอมรับแล้วว่าเป็นเรื่องจริงแต่อ้างว่าเป็นการพูดคุยอวยพรวันเกิดของนายเนวินไม่มีเรื่องทางการเมืองนายอนุทินชาญวีรกูลกล่าวว่าเมื่อวันที่8ตุลาคมยอมรับว่า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าตนเนี่ยเป็นคนชวนนายเนวินไปรับประทานอาหารมื้อเย็นที่บ้านของนายทักษิณจริงซึ่งนะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของนายเนวินครบรอบ 66 ปี Birthday Boy นะครับก่อนจะบ่ายเบี่ยงขอพูดเรื่องงานเพราะการทานข้าวเป็นเรื่องภายในเป็นเรื่องส่วนตัวถามว่าในวันเกิดนายทักษิณได้มอบอะไรให้เป็นของขวัญแก่นายเนวินหรือไม่นายอนุทินระบุว่าท่านเป็นคนใจดีให้เสื้อแจ็คเก็ตมา1ตัวตนยังไม่ได้เลยพร้อมยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างเนวินกับทักษิณว่าไม่ได้มีอะไรโกรธกันเรื่องคำว่ามันจบแล้วครับนายใครก็ไม่รู้เป็นคนพูดผมอยู่มาเป็น10 ปียังไม่เคยได้ยินเลยว่าใส่กันไปกล้าพูดเหรอนะครับถามจริงกับคนที่เป็นนายแล้วเราไปพูดคำว่ามันจบแล้วครับนายมันไม่มีหรอกครับพูดมาไม่รู้กี่ครั้งก็ยังเอาคำนี้กลับมาอนุทินกล่าวถามว่า แสดงว่าบรรยากาศ happy birthday ใช่ happy ใช่หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าก็ต้องมั่นใจว่า happy เพราะคนที่ชวนคือตนส่วนจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องตำแหน่งหรือไม่นายอนุทินนับหันหนีนับหน้าก่อนจะกล่าวว่าไม่เอาแล้วเอาเรื่องอื่นพร้อมปฏิเสธว่าไม่มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญและจะไปพูดคุยได้อย่างไรเพราะคนแก้ไขคือพวกตนคนที่นั่งอยู่ในครม.และในสภาส่วนกระแสข่าวนายกรัฐมนตรีคนละครึ่งนายอนุทินกล่าวว่าเรื่องของคนละครึ่งหมดไปตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วตนตั้งใจมาทำงานรับใช้สนองงานของนายกแพทองธารให้ดีที่สุดซึ่งนายกเรียกตนว่าอนูทุกคำจนตนต้องไปกราบขอท่านไม่ต้องเรียกอาหนูแล้วเรียกไม่ได้แล้วจนตอนนี้ท่านเรียกท่านรองนะครับไว้ทุกคนเป็นอาคนจะเข้าใจความรู้สึกเองว่าเรามีหน้าที่ตอบสนองอะไรเขานายอนุทินยังยืนยันว่ากระแสข่าวนายกคนละครึ่งไม่ใช่ว่าไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เรื่องจริง แต่เป็นไปไม่ได้เลย เพราะนี่คือรัฐบาล การไปหุ้นกันคนละครึ่งคนละเสี้ยว เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้ตนและพรรคภูมิใจไทยตั้งใจทำงานเต็มที่ให้กับรัฐบาลชุดนี้ ส่วนที่นายเนวินอวยพรให้ตนเป็นนายก นายอนุทินย้อนถามกลับว่าจะให้ท่านอวยพรว่าจะให้เป็นผู้จัดการฟุตบอลบุรีรัมย์อย่างนั้นหรืออย่างไร ก่อนที่จะกล่าวต่อว่าคนอวยพรมาเป็น10 ปียังไม่ได้เป็นนายกเลยแม้ว่าก่อนหน้านั้นนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะบ่ายเบี่ยงตอบคำถามเรื่องดังกล่าวในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อถูกถามเรื่องดังกล่าวโดยนะครับนายกกล่าวว่าหือไม่รู้อิงอยู่คนละบ้านกับพ่อและวันนั้นก็ไปภารกิจอื่นก่อนนายกหันจะย้อนถามสื่อว่าใครให้ข่าวคะนักข่าวตอบว่าเป็นรายการทางโทรทัศน์ช่องหนึ่งนายกจึงกล่าวว่าอ๋อเหรอ เมื่อถามย้ำว่านายกไม่ได้เจอนายเนวินใช่หรือไม่นายกกล่าวว่าไม่ได้เจอค่ะเมื่อถามย้ำว่าแล้วมีการเจอกันจริงหรือไม่นายกกล่าวว่าเดี๋ยวขอถามคุณพ่อก่อนนะพร้อมกับทำท่ายกโทรศัพท์มือถือขึ้น ดังนั้นนะครับนาทีนี้ถือว่ามีการพบกันจริงหลังจากนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนะครับซึ่งเข้าพบนายทักษิณด้วยได้ออกมายอมรับแล้วนะครับส่วนที่บอกว่าไม่มีเรื่องการเมืองนั้นก็ต้องวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันว่าเป็นไปได้แค่ไหนแน่นอนว่าหากจะวิจารณ์จากคำพูดของนายอนุทินแล้วทำให้มีข้อสันนิษฐานได้ชัดเจนว่าเป็นเรื่องของการเมืองแน่นอนโดยเฉพาะหากพิจารณาถึงการตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรในช่วงนี้เริ่มมีแรงกระแทกเข้ามาอย่างหนักหน่วงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆทั้งในเรื่องของข้อสงสัยในเรื่องของวุฒิภาวะของเธอรวมไปถึงความรู้ความสามารถว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนเพราะจากหลายเหตุการณ์ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบไม่เชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆล่าสุดก็เกิดขึ้นระหว่างการประชุมสุดยอดผู้นำนับก่อความร่วมมืออาเซียนหรือ ACD ครั้งที่ 3 ณ กรุงโดฮารัฐกาตาร์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่มีการบอกว่าเอ๊ะอาจจะมีการเรื่องของนะครับคนละครึ่งหรือเปล่าก็ต้องว่ากันไปครับมีการวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์กันไปครับไม่ได้อัปเดตไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้คลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ